สวัสดีครับ วันนี้ก็มีส่งงานตู้2ใบนะครับ เป็นตู้เบส 18 นิ้วกระแทกหลังอีกแล้วนะครับ เป็นกระแทกหลัง 18 นิ้ว ขอบเหล็กนะครับ แล้วก็พร้อมดอกตูมตามนะครับ ดอกตูมตาม 18 นิ้วโครงหล่อ 104 นิ้วแม่เหล็ก 1 ชั้นนะครับ ตัวนี้ 1,200 วัตต์นะครับ แล้วก็มี power มือ2ด้วยนะครับ วันนี้ก็คือ ตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ เอามาเทสเพื่อเดี๋ยวจะเอาไปส่งลูกค้านะครับ เทสให้ใช้งานสมบูรณ์นะครับ ก่อนจะถึงมือลูกค้านะครับ อีกนิดนึงครับผมก็ที่เห็นว่าช่วงนี้ขายของมือสองบ่อยๆ แต่มือหนึ่งก็ยังทำอยู่นะครับ เพียงแต่ช่วงนี้มือสองกำลังเป็นที่นิยมนะครับ เพราะว่าราคาจับต้องได้นะครับ และคุณภาพก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับมือหนึ่งนะครับ ก็ถ้าซื้อจากผมผมก็จะเช็คสภาพ ตรวจสภาพเทสให้พร้อมใช้งานก่อนจะขายทุกเครื่องนะครับ ส่วนมือหนึ่งก็ยังรับทำปกตินะครับ Power Amp ปีคอร์สนะครับยังรับทำอยู่ปกติเลยนะครับ ส่วนงานซ่อมงานโมก็ยังรับอยู่นะครับผม